เอ๊ะ ใครนะ คุณมากต้องใช่แน่ๆสารวัตรสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสารวัตรใช่สารวัตรตัวจริงไหมคะ สารวัตรคะวันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
จะมาดูรถหน่อยครับ
โอ้ได้เลยค่ะสารวัตรวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้ต้อนรับสารวัตรค่ะสารวัตรอยากได้รถรุ่นไหนดีคะ
ก็ไปได้ทั้งกรมเหรอครับ
อ๋อ ได้เอาไปแบบทั้งกลมได้เลยใช่ไหมคะอ๋ออย่างนั้นต้องเป็นคันนี้เลยค่ะสารวัตรมาดูเลยค่ะเพราะว่าคันนี้เนี่ยใหญ่โตอลังการมากค่ะรับประกันว่าไปกันได้ทั้งกรมแน่นอนกับ Toyota Majesty Grand คันนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับ Toyota รุ่นนี้เป็น Majesty 2.5 Grand ค่ะสารวัตรแบบใหญ่โตมากค่ะทั้งภายในภายนอกนะคะสารวัตรมาดูตรงนี้ค่ะภายในห้องโดยสารนะคะจุมากอะไรมากค่ะนั่งกันได้แบบว่าทั้งกรมทั้งกองกันเลยทีเดียวนะคะมาพร้อมกับเบาะสีแบบนี้ค่ะเป็นเบาะสีครีมดูไฮโซมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะสารวัตรคะรถคันนี้รับรองว่าประทับใจกันอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะไม่ว่าสารวัตรจะมีปืนมีอาวุธนะคะเอาไปตามจับคนร้ายเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ อย่างนี้ได้ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะสารวัตรที่สำคัญนะคะคันนี้ใช้น้ำมันดีเซลล้วนด้วยนะคะประหยัดมากๆเลยค่ะและก็รวมไปถึงการใช้งานแบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะสะดวกสบายมากๆค่ะคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองค่ะสารวัตรราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะเพียง 1,858,000 บาทเท่านั้นนะคะสารวัตรต้องบอกว่ารีบๆหน่อยนะคะเพราะว่า คันนี้เนี่ย ใช้งานแบบคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ